สวัสดีครับสวัสดีคนวันนี้ก็จะมากับการแกะ พัสดุ แกะพัสดุนี่นะเราก็จะมาแกะกันเลยนี่ใช้เสียงนิดนึงนะนี่ถ่ายข้างนอก แกะแกะแกะ
ในคลิปในวงจรปิดนะคะ จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไม่พบพยานหลักฐานใดๆเนื่องจากว่านั่งรถแท็กซี่มาภายหลังจากที่เกิดเหตุแล้วค่ะ ส่วนจะมีใครเกี่ยวข้องอีกก็ให้ว่ากันไปตามพยานหลักฐานตำรวจบอกว่าตอนนี้นะคะถ้ามีคนเกี่ยวข้องอีกจะดำเนินคดีตามกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดกล้องวงจรปิดโดยรอบร้านทำของด้วยนะคะแล้วก็บ้านของพยาน
นี่นะชอบมากเลยชอบตัวเนี้ย
การข่มขู่หรือว่าเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
นุ่มๆนะตัวนี้ แปลว่าครัวซองเบโด
พรุ่งนี้ก็จะ
สงสัยอะทำไมมันนั่น มันไม่ต้องอยู่กับล็อกอะ มันเอียง มันนุ่มๆนะมันไม่ค่อยสวย โอเคผ่านไปแล้วมาดูนี่ กัน นี่คือที่หนีบของแถม ของแถม ดีใจมาก นี่ก็พอดีเลยจะไปติดกับเข็มขัดนะขอบคุณครับ น่าจะถูกใจนี่มากเลยอ่ะชอบ นี่ก็มันไม่มีที่แกะ มันไม่มีที่แกะฟลุ๊คจะไม่แกะออกมานะเพราะแกะออกมามันก็เหมือนครัวซองไม่แท้ ใช่ปะ นุ่มๆชอบค่ะ150 บาทนะตัวนี้ มากๆเลยชอบ ดมกลิ่นไม่ได้ บ๊ายบายคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบาย